สวัสดีครับ วันนี้ผมก็อยู่กับรถ Mitsubishi pajero นะครับ คันนี้ปี สองพันสิบสาม นะครับ ติดตั้งจอ Android ตรงรุ่นนะครับ สเปค แรม สาม ROM สามสิบสอง CPU แปด Core นะครับ แล้วก็ติดตั้งกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ดูพื้นที่รอบรถได้เลยนะครับ ดูภาพแบบสามมิติ control กล้องที่จอได้เลยนะครับนี่ครับ นี่ครับ ดูรอบรถได้นะครับ มีระบบออโต้นะครับ เข้าเกียร์ถอยขึ้นกล้องหลังให้นะครับ นะครับ เปิดไฟเลี้ยว ตอนนี้เปิดไฟเลี้ยวซ้าย ยังไม่ได้เซตไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวนี่ เซตได้นะครับ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ กล้องซ้ายทำงาน เปิดไฟเลี้ยวขวา กล้องขวาทำงานนะครับ ก็ตัวนี้ประมวลผลไวสุดๆนะครับ ซี พี ยู แปด Core นะครับ สั่งงานด้วยเสียงได้นะครับ ดูหนังฟังเพลงครบจบในเครื่องเดียวนะครับ เพลงลูกทุ่ง นี่ครับ คุณภาพเสียงดีมากเลยครับ ตัวนี้ปุ่ม control พวงมาลัยใช้งานได้ปกตินะครับนี่ครับ พอเข้าเกียร์ถอยก็ขึ้นภาพด้านหลังให้ แล้วก็ขึ้นภาพ สามร้อยหกสิบ ด้านข้างนะครับ ภาพชัดแจ๋วนะครับ ตัวนี้ก็มีแผนที่นำทางนะครับ Google Map สั่งงานด้วยเสียงได้เช่นกันนะครับ ร้านสิทธิเจริญซาว นะครับ เรามีบริการติดตั้งนอกสถานที่นะครับ
มุ่งหน้าทางใต้ไปยังซอยฉลองกรุง ยี่สิบสาม แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยฉลองกรุงยี่สิบสาม
แบบนี้นะครับ เล่นสองแอปพร้อมกันได้นะครับ แบบนี้ เลือกมาหนึ่งเพลง นี่ครับ กดดูกล้องได้ตลอดนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ขอต้อนรับ
กดดูกล้องได้ตลอด นี่ครับ ปุ่มนี้นะครับ จะมีปุ่มกล้องรออยู่ตลอดนะครับ ยกเลิกสองหน้าจอปัดเลยครับ ครับ กล้องหน้า กดดูกล้องหลัง กดดูกล้องซ้าย กดดูกล้องขวา กดดูภาพสามมิตินะครับ แบบนี้นะครับ โอ้โห ภาพเนียนๆเลยนะครับเนี่ยครับ ดูได้ทุกมุมมอง หรือว่าจะกดตรงนี้ก็ได้ครับ นะครับ นะครับ อันนี้ด้านซ้ายของรถก็มีรถจอดอยู่ในบ้านคือคันนี้นะครับ คันนี้ pajero นะครับ สองพันสิบสาม นะครับ ภาพเนียนๆ ผลงานติดตั้งร้านสิทธิเจริญซาวด์ครับ สนใจก็ทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ